อุ๊เชียร์ลุงป้อมเป็นนายก ยกเลิก MOU 43-44 ได้เห็นแน่กำแพงไทยกัมพูชา อุ๊หฤทัยม่วงบุญศรีนักร้องชื่อดังโพสต์ข้อความว่า เมื่อวานนี้ 11 สิงหาคม 2568 อุ๊ไปร้องเพลงที่งานวันเกิดท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหรือลุงป้อม อุ๊ได้ถามท่านเรื่องปัญหาไทยกัมพูชา เราควรแก้ปัญหาอย่างไร ลุงป้อมบอกว่าต้องยกเลิก MOU 43-44 เคลียร์เรื่องพรมแดนให้ชัด และแนวชายแดนไทยกัมพูชาต้องสร้างกำแพง ไม่ให้กัมพูชาล้ำเขตแดนเราได้อีกต่อไป งั้นอุ๊จะขอสนับสนุน ขอเชียร์ลุงป้อม ขอให้ลุงป้อมเป็นนายกสมัยหน้านะคะ เราอาจจะได้เห็นกำแพงเมืองไทยค่ะ ลุงป้อมให้กล้องยาสูบเป็นที่ระลึก อุ๊ไม่รู้เลยว่าเป็นของแพงมาก เพื่อนในงานบอกถึงได้รู้ว่าท่านสะสมไปเป็นคอลเลกชันที่ท่านให้อุ๊มาเป็นไปป์ที่ทำจากต้นกุหลาบ เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของลุง ว้าวว้าวเหมาะมากเลย อุ๊ชอบมาก ขอบคุณลุงป้อม มาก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 นะคะ ก่อนกลับอุ๊ขอโรตีกลับบ้านด้วย เพราะลูกชอบกินอร่อยมาก ขอบคุณลุงป้อมมากๆค่ะ แถมด้วยโพสต์ปิดท้ายว่า เลือกลุงป้อมเป็นนายก เราได้เห็นแน่ กำแพงไทยกัมพูชาแน่นอน เมื่อวานนี้ลุงป้อมบอกว่าต้องสร้างกำแพง สืบจากข่าวรายงาน
ร่วมสนับสนุนกิจกรรมสื่อเพื่อประชาชนได้ที่ธนาคาร SCB เลขที่บัญชี 424-210-8846 ชื่อบัญชี บริษัทสืบจากข่าวจำกัด ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนครับ